นี่อัน เออ ปกติเราก็ไม่เคยเอามาตัดนะ
อืมแว่นตาต้องตัดไม่งั้นไม่ได้กินมันหรอก กินมันยาก
มันช้าใช่ไหม
อืม
กว่าจะละลาย
มันเปลือง เปลืองน้ำกรด
ลืมเอาอันนี้ออกพลาสติก
ก่อนกูตัดกูตัดให้ละเอียดยิบเลยแว่นตาเนี่ย
อืม
ตั้งกรรไกรดีๆ
คนไม่รู้เมื่อก่อนนี้ทิ้งไม่หมด นะ
แต่นาฬิกาไอ้มิโดตัวเก่าๆน่ากัด ตัวหนึ่งแม่งได้ห้ากรัม
ตัวนั้นทองเยอะเออ ตัวนั้นทองเยอะ
ไอ้เหี้ย ตัวแม่งได้ห้ากรัมไอ้สัสกูตัดมา
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะ
กูกูสงสัยไงกูเคยกัดตัวเดียวอ่ะแม่งลองกัดแม่งเลยว่าตัวเดียวอ่ะเหี้ยอยากรู้
อันนี้ดูปอง
เหี้ยแม่งได้ได้ห้าจุดหนึ่งกรัมไอ้สัตว์เอ้
เหรอ เป็นไปได้ยังไงวะ
ย ไอ้เหี้ยขนาดตูดทะลุแล้วนะ แม่งไม่น่าเชื่อไอ้เหี้ยเป็นไปได้อะ
อืม นี่ไปเจอตลาดนัดอันหนึ่ง ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ อะไรก็ซื้อเก็บเก็บไว้นะ รวมกัน
มันก็ต้องเก็บอย่างนั้นแหละ
อืม
ซื้อทีเยอะๆไม่มีหรอก ทีหักหักหักแหว่งแหว่งซื้อมาคนยังหาว่าบ้าเอาซื้อไปทำอะไร
ใช่
เหี้ย
บางทีไปเดินซื้อตลาดร้านพี่อะไร พี่เอาไปทำอะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรวะอย่างนี้ยังจะเอาไปซ่อมอีกวะเนี่ย
อืม
ใช่ป่ะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะสกัดและแยกออกมาเป็นทอง